สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อเกม The Battle Cats ครับ มาเก็บแต้ม ไม่ใช่สิ มาเก็บสมบัติกันต่อนะ ก็เดี๋ยวถ้าเก็บจนครบเมื่อไหร่เราก็จะไปที่จักรวรรดิที่2นะครับ ซึ่งน่าจะเก็บทันช่วงเทศกาลพอดีนะ มาครับ มาต่อกันที่แคนาดาเลยนะ ก็เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนทัพแมวนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าคลิปนี้ผมอัดไว้พักใหญ่แล้วนะ คือจักรวรรดิที่1เนี่ยนะ เราใช้เงินในการซื้อน้องแมวเนี่ยไม่เยอะนะครับ ผมว่ามันก็ช่วงแรกๆอ่ะมันจะยากเพราะว่าเรายังมีน้องแมวไม่เยอะใช่ไหม แล้วก็ยังอัปเกรดอะไรไม่ได้นะครับ อัปเกรดได้ไม่เยอะพอเรามาอัปเกรดได้เยอะขึ้นเนี่ยมันก็เล่นง่ายขึ้นนะ แต่ตอนเนี้ยเจออีกกอริลล่าอีกแล้ว กอริลล่ามันตียากเนาะ เราตบไวด้วยนะ พอตบไวมันก็ตายไวด้วยนะ หมายถึงเราอะตายไว ขนาดกระทิงยังสู้ไม่ไหวอะทุกคนดูดิเห็นไหมเด้งแล้วเด้งอีก เป็นไง โดนไททันไป ทีนี้กว่าผมจะพัฒนาเป็นร่าง3แต่ละตัวได้ก็น่าจะต้องใช้เวลาอีกพักเยอะพักใหญ่เลยนะครับ เนื่องจากว่ามันต้องใช้กาชาปองในการสุ่มใช่ไหม การ์ดสีทองเฮ้ยได้สมบัติแต่เป็นระดับด้อยนะ กว่าจะได้ระดับดีเลิศนี่น่าจะใช้เวลาเยอะเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราแค่เอาสมบัติครบทุกด่านก็พอนะ ทีนี้มันสมบัติมันมีหลายแบบใช่ไหม ถ้าสมมติว่าเราได้สมบัติทองแดงครบทุกอันน่ะ หมายถึงระดับด้อยครบทุกอันเนี่ย มันจะให้อะไรเราบ้างครับ แต่เห็นว่าถ้าเราได้สีทองมันจะได้ประสบการณ์ค่า XP 1 ล้านใช่ไหม หรือปลดล็อกอะไรบางอย่างมาให้เราเนี่ยนะ เดี๋ยวช่างมันไม่เป็นไร <laughs> ก็เดี๋ยวเราเคลียร์ไปครับ ตอนนี้เรามาเคลียร์กันที่ด่านนิวยอร์กนะก็ใช้แมวเซตเดิมในการต่อสู้เช่นเคย เอ้า มีแมวน้ำว่ะ ถ้าแมวน้ำต้องใช้แมวกล้าหาญกับแมวไวกิ้งนะครับ แมวไวกิ้งเลเวลเท่าไหร่แล้วจำไม่ได้ เดี๋ยวต้องไปอัปเกรดสักหน่อยแล้วนะ จะลองดูว่าถ้าเราอัพเป็นเลเวล10เนี่ย แมวไวกิ้งจะเป็นแมวอะไรนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะอัพแมวโอเมลจิต่อนะ ไม่เป็นไรเพราะว่าเรามีเวลาเล่นอีกเยอะนะครับ เห็นเขาว่าเกมนี้ <laughs> มันยังมีอีกหลายด่านให้เราไปเล่นนะ แล้วก็มีน้องคนหนึ่งบอกให้พี่เล่นให้ผมเล่นแมวด่านในตำนานสักทีสินะเดี๋ยวเล่นใจเย็นเดี๋ยวเล่นให้นะ ขอเคลียร์แป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อแต่ ด่านแมวตำนานนี่เขาแจกอะไรอะ <laughs> แจกของดีไหม หรือจะไปลองเล่นสักตา หรือเราจะเคลียร์ไปทีละด่านดี เล่นไปก่อนแล้วกันเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวนะแมวน้ำมากี่ตัวเนี่ย หนึ่งสองสามตัวโอ้โหมันจะมาอะไรเยอะแยะนี่ เรียบร้อยครับฮายาบุสะตัวเดียวจัดการเรียบ ถือว่าดวงดีเหมือนกันเนาะได้สุ่มได้ตัวนี้มานะครับ ตัดสินใจไงไม่รอแล้ว10ใบ สุ่มใบเดียวไปเลยแล้วกันได้เฉยเลยนะ ก็ถือว่าเป็นโชคของเรานะครับ นี่ เป็นไงล่ะแดงก็แดงดิเจอฮายาบุสะไปเรียบร้อยนะ เฮ้ยแต่ไม่ได้หรอ ไม่ได้สมบัติครับไม่ได้สมบัติเราก็เล่นต่อมาจนกว่าจะได้ ไม่ได้เราก็ไม่หยุดนะ ตอนนี้มันมี น้องแดงเยอะนะครับธาตุแดงเยอะเราก็เอาแมวกล้าหาญไปลุยเลยแมวกล้าหาญกับแมวไวกิ้งเนาะ แต่ตอนนี้เราปล่อยไปตามนี้ก่อนครับ จนกว่าเราจะเก็บเงินเพื่อเรียก ฮายาบุสะได้นะตอนนี้ผมเอาเฟลนี่ออกไปก่อนนะครับทุกคนแต่ยังไงเดี๋ยวอนาคตอาจจะเอาเข้ามาก็ได้นะ ส่วนแมวเบบี้เนี่ยก็ใช้ไปก่อนละกันเพราะว่า น้องไม่แพงเท่าไหร่นะครับ 2,100 ถ้ามันจำเป็นจริงๆค่อยเรียกน้องมาใช้นะ มาอีกแล้วแมวน้ำ ด่านนี้แมวน้ำ3ตัวใช่ไหม3ก็3ที่กลัวอะไร มาอีกตัวละผมมาตัวละอีกตัวหนึ่ง จริงไปเลยนี่ ถ้าเราตีป้อมไว้ก็มีโอกาสได้สมบัตินะ สมบัติดีๆอะ เฮ้ยไม่ตายเลย ฮายาบุสะจัดการไป3ทีไม่ตายนะครับ เนี่ย4ทีละ โอเค ตายสักที เรียบร้อยครับ ได้ไหมได้ไหม ไม่ได้ ลุยใหม่ หรือจะไปด่านอื่น <laughs> ดูดิเห็นไหมผมได้สมบัติครบนะแต่เพียงแต่ว่าไอ้สมบัติที่ได้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นสมบัติ ระดับชั้นระดับขั้นดีเลิศนะ มาเอาใหม่ครับมันต้องได้ ก็จะพยายามทำคลิป The Battle Cats ให้ได้ทุกวันนะครับ เห็นมีคนคอมเมนต์เยอะไง แสดงว่ารอเกมนี้กันเยอะนะ ยอดวิวไม่เยอะไม่เป็นไรครับ แต่ถ้ามีคนคอมเมนต์เยอะโอเค เดี๋ยวเราจัดให้ได้นะ ก็ ตอนนี้ขอเคลียร์ ด่านเก่าๆก่อนนะ เพราะว่าจะไปเอาสมบัติครับ แล้วเดี๋ยว จักรวรรดิที่2จะลุยต่อนะ ซึ่งผมรู้สึกว่าไอ้จักรวรรดิที่2เริ่มยากแล้วทุกคน <laughs> เงินมันต้องใช้เยอะนะ คำถามคือถ้าเราต้องการให้เงินมันขึ้นไวขึ้นนะ เงินมันเพิ่มไวขึ้นนะ เราต้องสุ่มเพื่อให้มันได้ ไอ้บัฟ เงินใช่ไหม ยิงเลย หนึ่ง สอง ฮึบ อ้าวไม่ยิง <laughs> มันดีเลยวะ นี่ ฮายาบุสะจัดการ มาเยอะไปไหมวะ <laughs> มันมาเยอะไปไหม คือฮายาบุสะเนี่ยมันจะมีจังหวะที่ slow เขาเรียกว่าอะไร stun นิดนึงนะครับ เหมือนกับ cooldown ชาร์จตัวเองนะ ปัญหาก็คือเราจะอัพฮายาบุสะได้ชาติไหน คืออัพมั่วซั่วมากตอนนี้นะ แต่ก็อัพตัวที่ผมใช้ประจำ เฮ้ยได้แล้วครับ สมบัติ <laughs> ระดับย่อยวะ ย่อยก็ย่อยไม่เป็นไรอะ ต่อไปครับ เมอร์บิลด้า เพิ่งสังเกตเห็นว่าพลังงานใกล้จะหมดแล้ว น่าจะได้อีกด่านหรือ2ด่านเนี่ยนะ เมอร์บิลด้าเราก็เอาแมว โจรไปสู้ก่อนครับ เพื่อเก็บเงิน พออัพแมวโจรเสร็จก็จะเอ้ย พออัพแมวไวกิ้งเสร็จก็จะอัพแมวองจินะ แมวองจิเสร็จก็ น่าจะอัพไม่เบบี้ก็ เฮ้ยแต่อัพเบบี้เป็นร่าง2ก็น่าจะดีนะ จิงโจ้วะ จิงโจ้เชียงใหม่ปะเนี่ย <laughs> ก็ริป RIP จิงโจ้เชียงใหม่ด้วยนะครับ ที่น้อง หลุดออกมาจากสวนสัตว์แล้วก็โดดลงไปในแม่น้ำเนาะ น้องน่าจะไม่เคยออกมาทางด้านนอกนะครับ ก็เกิดอาการตกใจแล้วก็ กระโดดไม่หยุดเลยนะ จน ขาของน้องอักเสบนะ ดูจากข่าวนะครับ อันนี้คือยังไม่ได้กรองนะ <laughs> เรียบเรียงประโยคไม่ถูกเหมือนกันครับ เรียบร้อยได้ไหมได้ไหม เย้ได้ระดับธรรมดาก็ยังดีนะ ไปอีกด่านหนึ่งทุกคนน่าจะได้อีกด่านหนึ่งนะครับ เนี่ย 70เฮ้ยน่าจะได้ โคลัมเบีย 30 เอาเลย one two ตุ๊บกดไปแล้ว จะบอกวันเดือนปีเมื่อกี้ อ่ะ มา ลุยครับ โคลอมเบีย เอ้า มันไม่ได้อ่านโคลัมเบียเหรอ อ่านว่าโคลอมอ่ะ เช่นเคยครับแมวโจรออกรบก่อนเลย แล้วตามด้วยแมวเต้าหู้ครับแมวเต้าหู้แล้วก็แมวค้อนมา คลิปก่อนหน้า2คลิปก็ พอดีสอบถามไปที่น้องๆหลายคนนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยใช้แมวอะไรในการจัดกองทัพบ้างนะก็ขอบคุณน้องๆทุกคนที่พิมพ์บอกทั้ง10ตัวเลยนะครับ เราก็แคปไว้เรียบร้อยนะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะเอามาใช้บ้างนะครับ แคปไว้แต่ยังไม่ค่อยได้อ่าน <laughs> เหมือนเกมลัดเดย์เหมือนกันนะ คือหลายๆคนน่ะเข้าใจว่าต้องการจะ มาอธิบายนะครับ ซึ่งเราก็รับฟังทุกความคิดเห็นนะ อันไหนทำได้เราก็ทำอันไหนทำไม่ได้เราก็เก็บไว้ก่อนนะครับพักเก็บไว้ก่อน ทันไหมเฮ้ยแต่โจมตีไวอยู่นะป้อมแตกไวแบบนี้น่าจะได้อยู่หรือเปล่านี่ไง แต่ระดับธรรมดา น่าจะได้อีกด่านหนึ่งมั้งเนี่ยเหลือ41นะครับบาซิล35เนี่ยแหละด่านสุดท้ายแน่นอน <laughs> เพราะพลังงานหมดแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนเย็นทำเดี๋ยวตอนเย็นเล่นอีกทีหนึ่ง ไอแมวกล้าหาญเนี่ยไอแมวที่ถือดาบกับถือโล่ครับ ถ้ามีร่าง3นี่มันน่าจะตัวยืดกว่านี้ไหม ขยายใหญ่ได้ไหม เหมือนไอตัวอะไรนะแมวอะไรที่มันเดินได้นะ ไททัน อุ้ย เกรทมอส คิงคองก็มาว่ะจะได้ไหมเนี่ยสมบัติเนี่ย ต้องรอไอ ป้อมแมวนะครับรีชาร์จเสร็จก่อนนะป้อมปืนใหญ่อะ ใกล้ยังใกล้ยัง อีกนิดนึง โอเคยิงเลยหวานเดือนปีตุ้ม นี่ เอ้าเกรทมอสไม่ตาย ติดเรียกเกรทมอสนี่มาจากเกมยูกินะครับ การ์ตูนยูกิโออะ เกรทมอสที่ฮังงะมันใช้ โอเคทีนี้รีบจัดการครับก่อนที่มันจะปล่อยกอริลลาฝูงใหญ่ออกมาอีกรอบนึง จัดการได้แล้วเรียบร้อยนะ จบคลิปพอดี <laughs> เฮ้ยได้ระดับดีเลิศด้วยนะครับ ได้ระดับดีเลิศด้วยโอเคเลยนะ ก็โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะเพราะว่าพลังงานหมดแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้เนาะ ใครมีอะไรก็ พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะหรือจะส่งสติกเกอร์ก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยว มาอ่านเนาะมาตอบกันนะครับ มีอะไรไหมอัปเกรดก่อนไหม XP ตั้ง 140,000 นะ เปลี่ยนเป็นเงินได้ไหมอ่ะ 140,000 นี่อัพฮายาบุสะไปเลย โอเค คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะทุกคน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย